ผมรองศาสตราจารย์ดรพิชยะ รัชดาวงศ์ เป็นประธานหลักสูตรวิศวกรรมและเทคโนโลยีป้องกันประเทศคณะวิศวกรรมศาสตร์ Chulanlongkorn มหาวิทยาลัยครับ หลักสูตรวิศวกรรมและเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยมีความต้องการนะครับที่จะผลิตวิศวกรและนักเทคโนโลยี ที่มีความเชี่ยวชาญในแขนงวิชาที่เรามีการเปิดสอนนะครับซึ่งมีทั้งหมดประมาณเจ็ดแขนงวิชาที่มาร่วมกันอยู่นะครับจากแปดภาควิชาของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาร่วมกับทางโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ เราต้องการผลิตวิศวกรที่มีความรู้ความชำนาญในทางศาสตร์ต่างๆอย่างแท้จริง รวมไปถึงวิศวกรที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับและการป้องกันประเทศอีกด้วยครับ ในหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับความแตกต่างจากหลักสูตรปกติก็คือว่าเรามีความร่วมมือกับทางทหารนะครับพอนอกจากนอกจากทางโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วเนี่ยเรายังมีความร่วมมือกับทางกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ เราสามารถเข้าถึงนะครับยุทธภัณฑ์บางชิ้นได้นะครับเช่น วัตถุระเบิดนะครับหรืออุปกรณ์ตรวจจับระยะไกลต่างๆนะครับคราวนี้พอเราเข้าถึงอุปกรณ์เหล่านี้ได้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากก็คือว่าเราจะทำวิจัยร่วมกับทางทหารนะครับเพื่อให้ทหารเนี่ย นำไปใช้จริงนะครับในภูมิประเทศจริงในสภาพปัญหาจริงสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับทั้งในเชิงของการวิจัยเองและในเชิงการพัฒนาธุรกิจนะครับร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในอนาคตต่อไปครับ ความสำเร็จที่น่าภูมิใจของหลักสูตรเหล่านี้นะครับที่ผมรู้สึกดีใจมากคือเรามี นักเรียนนะครับนิสิตที่จบไปแล้วเนี่ยกลับไปทำงานให้กับหน่วยงานความมั่นคงนะครับคือโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วนะครับกำลังจะมีอีกหลายท่านนะครับที่จะกลับไปรับใช้ชาติในหน่วยต่างๆพวกนี้นะครับ ประเด็นถัดมาคือว่าเราในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการผลิตนิสิตภาคพลเรือนนะครับที่ออกไปทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับหลายๆคนกำลังจะเป็นเจ้าของบริษัทของตัวเองซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากเลยว่า เราอาจจะไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติอย่างที่เราเคยเป็นแล้วในอนาคตนะครับถ้าหลักสูตรเรายังมีการรับเด็กและมีการพัฒนานิสิตอย่างต่อเนื่องระดับนี้ครับ หลักสูตรของเราเนี่ยนะครับเป้าหมายสำคัญคือเราต้องการจะพัฒนาอยู่สองแบบนะครับหนึ่งนะครับคือการพัฒนาบุคลากร ที่เป็นเรื่องจำเป็นมากๆของชาตินะครับต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้เรื่องของความมั่นคงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตรอบตัวเราเยอะมากนะครับดูอย่างเรื่องของอินเทอร์เน็ต Security นะครับเรื่องของการหลอกลวงกันทางออนไลน์พวกนี้ก็ถือเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติเช่นกัน เราอยากจะพัฒนาบุคลากรนะครับเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการตอบสนองและรับมือต่อเหตุการณ์พวกนี้ได้ โดยบุคลากรที่ที่เกิดจากเราเนี่ยนะครับเราก็จะส่งไปทั้งในภาคราชการทางทหารตำรวจหน่วยงานความมั่นคง รวมไปถึงภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อช่วยกันดูแลความสงบสุขของประเทศชาติและบ้านเมืองต่อไปนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งวัตถุประสงค์ข้อที่สองที่ถือว่าสำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาชิ้นงานวิจัยนะครับเช่นระบบของการตรวจสอบ ใบหน้านะครับระบบทางการป้องกันต่างๆนะครับต่างๆเหล่านี้เราต้องการจะพัฒนาชิ้นงานวิจัยขึ้นมานะครับเพื่อลดการพึ่งพิงการนำเข้าจากต่างชาตินะครับ ถามว่าหลักสูตรนี้ ทำไมคนถึงควรจะมาเรียนใช่ไหมครับเหตุผลหลักที่ควรจะมาเรียนหลักสูตรนี้เพราะว่า เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของประเทศเนี่ยมันใกล้ตัวอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไปเยอะนะครับ ในอนาคตเนี่ยหลักสูตรเนี่ยจะขยายเครือข่ายไปครอบครอบคลุมสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับที่จะเกิดขึ้นในในไม่ช้าเช่นเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องโดรนนะครับเรื่องของ Cyber Security นะครับนอกจากนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังหรือดูแลความปลอดภัยนะครับในบ้านและตัวบุคคลซึ่งถามว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไกลตัวเปล่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับตัวอย่างที่สำคัญมากว่าทำไมควรจะมาเรียนเรื่องพวกนี้เรื่องของเซ็นเซอร์นะครับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่อยู่รอบๆตัวเราเราเห็นเรื่องฝุ่น สองจุดห้า เนี่ยมีเซ็นเซอร์ขายราคาถูกมากนี่ปีที่แล้วแต่ปีนี้นะครับราคาพวกนี้จะถูกลงไปอีกถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเซ็นเซอร์พวกนี้ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันจะไม่หันกลับมาทำร้ายเราเองเราต้องรู้เหมือนกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ หลักสูตรเรานี่แหละครับจะตอบประเด็นพวกนี้ได้เพราะเรามี เราจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆเนี่ยที่พูดกับเรื่องการใช้เซ็นเซอร์นะครับในเรื่องชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยรอบๆตัวเรา ครับ